การเริ่มต้นใหม่ของคุณ สามารถสร้างสรรค์อะไรก็ได้ สวัสดี คุณที่รัก ฉัน LordAshtar พร้อมด้วยเหล่าทวยเทพ แห่งอาณาจักรเทวะ ที่เข้ามาสื่อสารผ่านช่องทางนี้อีกครั้ง เพื่อพูดคุยกับพวกคุณทุกคนในวันนี้ ฉันจะพูดถึงการเริ่มต้นใหม่ นั้นหมายถึงสิ่งใดกันแน่ และทำไมฉันต้องนำข้อความนี้มาพูดคุย ฉันจะพูดถึงการเริ่มต้นใหม่ในแบบที่พวกคุณทุกคนได้อยู่ตรงจุดสำคัญในขณะนี้ และเป็นจุดสำคัญที่มีช่วงเวลาที่คุณกำลังเลือกสำหรับการเริ่มต้นใหม่ เพื่อให้เป็นทางเลือกที่จะก้าวไปข้างหน้าเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง และพวกคุณไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน บนดาวเคราะห์โลกในการเลื่อนระดับขึ้นครั้งนี้ และพวกคุณมีทางเลือกที่จะก้าวไปข้างหน้า ไปยังช่วงเวลาในมิติที่สูงขึ้น ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกคุณบนโลกในการเลื่อนระดับขึ้นครั้งนี้ ไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีกต่อไปในอนาคต ฉันขอเรียกการสื่อสารครั้งนี้ว่า ข้อความของการเริ่มต้นใหม่ เพราะพวกคุณต้องตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลก และพวกคุณต้องตระหนักถึงพลังอำนาจของสัตว์เลื้อยคลานและอสุรกาย พลังอำนาจของจิตสำนึกด้านมืด ฉันจะบอกว่าพวกเขาจะผลักดันวาระที่มืดมนมากมายให้กับคุณ นี่เป็นเพียงหนึ่งในหลายๆวิธีการที่พวกเขาได้กำหนดเวลา หรือเลื่อนเวลาออกไป เพื่อให้พวกคุณได้หยุดอยู่นิ่ง เพื่อให้พวกคุณยังคงอยู่ในโลกเสมือนจริงของมิติที่3และระบบกริดของพลังงานเก่าต่อไป แม้ว่ามันกำลังจะถูกทำลายลงและแยกย่อยออกไป ยังมีความเป็นไปได้ ถ้าพวกคุณเลือกช่วงเวลาในมิติที่สูงขึ้นไม่นานมากพอ พวกคุณจะยังคงต้องเล่นอยู่ในวาระของมิติที่ต่ำกว่านี้ เป็นเวลานานเกินความจำเป็น มันจะต้องยืดเยื้อ และชะลอการเลื่อนขึ้นสู่มิติที่สูงกว่าของพวกคุณ พร้อมกับทุกคนที่ตื่นรู้ขึ้นแล้ว และมันจะยังส่งผลให้การเลื่อนระดับขึ้นสู่มิติที่สูงกว่าของพระแม่ธรณีนี้ยากลำบากเพิ่มขึ้นไปด้วยเช่นกัน สิ่งนี้กำลังเปิดตัวให้พวกคุณได้เห็นในตอนนี้ และสิ่งที่พวกคุณได้เห็น เป็นส่วนหนึ่งของการเริ่มต้นของการครอบงำจิตใจ อันยาวนาน จากสิ่งต่างๆมากมาย ที่จะเปิดตัวให้พวกคุณได้เห็น เพื่อเป็นไปตามการจัดระเบียบของโลกใหม่ โดยองค์กรลับที่คอยชักใยเข้าครอบงำโลก เลือกช่วงเวลาในมิติที่สูงขึ้น ซึ่งที่การถูกครอบงำจากสัตว์เลื้อยคลานและอสุรกายที่ชักใยการจัดระเบียบของโลกใหม่นี้สิ้นสุดลง เลือกช่วงเวลาในมิติที่สูงขึ้น ซึ่งจะไม่มีการระบาดใหญ่ของไวรัสอีกต่อไป และไม่มีอะไรอื่นอีกแล้ว ที่จะเปิดเผยตัวให้พวกคุณได้ทำลายล้างอีกต่อไป เลือกช่วงเวลาในมิติที่สูงขึ้น ซึ่งไม่เพียงแต่พวกคุณเท่านั้น แต่ยังรวมถึงจิตสำนึกมวลรวมของมนุษยชาติที่จะเลื่อนระดับขึ้นสูงอย่างมาก จงเลือกในสิ่งที่ดีขึ้น รู้ว่าสิ่งที่พวกคุณได้ยินจากสื่อและข่าวสารที่พวกคุณได้รับรู้ว่ามันไม่ใช่ความจริงทั้งหมด รู้ว่าสิ่งที่กระทำกับพวกคุณนั้น คือคลื่นใต้น้ำที่แท้จริง มันคือผลกระทบที่แท้จริงจากคำสั่งที่มืดมนมาก จงฉลาดในการเลือกของพวกคุณ ฟังด้วยความซื่อสัตย์ แต่ก็ต้องรับฟังด้วยหัวใจของคุณเอง ดังนั้นถอดความหมายที่แท้จริง จากข้อความเหล่านี้ทั้งหมด ที่คุณกำลังได้ยินได้ฟังจากสื่อ และข่าวสารจากทุกคนในรัฐบาล และผู้นำสูงสุดของพวกคุณ เราจะบอกว่าคนที่จะพูดนั้นมีความเข้าใจในความรู้สึกว่ามันเป็นอย่างไร มันเหมือนกับข้อความนี้ตรงกับฉันไหม พวกคุณไม่อยากก้าวเดินต่อไปบนเส้นทางแบบนี้หรอก เส้นทางนี้มีความสามารถที่จะถูกทำลายลงได้อย่างรวดเร็ว และการเริ่มต้นใหม่สามารถเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว หากพวกคุณเลือกได้ดีมากพอ ดังนั้นถ้าพวกคุณเลือกได้มากพอ และต้องการสิ่งที่ดีกว่า ถ้าคุณเลือกมากพอที่จะพูดออกมาดังๆ อย่างมีสติ ฉันเลือกช่วงเวลาที่มันขาดหายไป ฉันเลือกช่วงเวลาที่ฉันมีอิสระ ฉันเลือกของฉันในความเป็นพระเจ้าของฉัน ฉันเลือกช่วงเวลาที่ฉันสามารถควบคุมร่างกายอันทรงพลังของฉัน และในระดับจิตวิญญาณ ฉันเลือกช่วงเวลาที่ฉันสามารถรวบรวมการเดินทางของจิตวิญญาณของฉัน ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับพลังที่สูงขึ้น และพลังสร้างสรรค์บนโลกใบนี้ ด้วยพลังอันศักดิ์สิทธิ์ เลือกช่วงเวลาที่พูดมาเหล่านั้น นี่คือการเริ่มต้นใหม่ในความเป็นไปได้ใหม่ และเส้นทางใหม่สำหรับทุกคน สิ่งที่คุณต้องทำ นี่คือการเลือกที่ดีขึ้น พวกคุณหลายคนกำลังกำจัดปัญหาทางอารมณ์มากมาย หลายคนกำลังเผชิญกับปัญหามากมาย คลื่นพลังงานระลอกที่2และ3กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้ แต่คุณต้องเลือกในสิ่งที่แตกต่างกัน เลือกที่จะไม่เชื่อในสิ่งที่คุณเห็นทั้งหมด เลือกที่จะไม่ให้สิ่งนี้อยู่เส้นทางของคุณ ในสิ่งที่คุณเห็นในขณะที่คุณอยู่ที่นั่น เลือกที่ดีกว่า เลือกความสงบ เลือกที่จะอยู่ในใจของคุณ เลือกที่จะยืนหยัดต่อสู้ เป็นผู้สังเกตการณ์ แต่ประจักษ์แจ้งและตั้งใจให้ดีขึ้น เราอยู่ในเวลาแห่งการได้ประจักษ์แจ้ง ระยะเวลาความตั้งใจในขณะนี้ ได้ประจักษ์แจ้งในความฝันของคุณ ประจักษ์แจ้งว่าดาวเคราะห์ที่แตกต่างกัน ที่ทุกคนสามารถมีความปลอดภัย ที่ทุกคนสามารถหาเลี้ยงชีพ ที่ทุกคนสามารถมีเครื่องนุ่งห่ม และคุณไม่ได้อยู่กับสิ่งที่เป็นอันตราย ที่มีอยู่บนดาวเคราะห์โลกของพวกคุณในขณะนี้ จงตั้งใจ พวกคุณสามารถทำได้ด้วยความตั้งใจของพวกคุณในตอนนี้ เพื่อสันติภาพ เพื่อความเจริญรุ่งเรือง เพื่อความเป็นหนึ่งเดียวกันกับกลุ่มคนที่ทำงานร่วมกันอย่างแท้จริงในแสงสว่าง และเพื่อให้จิตสำนึกที่ต่ำกว่าความมืดไม่มีอีกต่อไป เพื่อออกจากโลกใบนี้ไป ในที่สุดแล้ว คุณต้องการเป็นอิสระ เพื่อจะเป็นผู้สร้างสรรค์ชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ของแสงสว่าง ที่คุณได้รับอนุญาตให้ทำตามเส้นทางของคุณ ด้วยวาระทั้งหมด มีการตั้งกฎไว้มากมาย เพื่อให้ทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันได้ ในตอนนี้คุณเองก็ได้มีการเริ่มต้นใหม่แล้ว เลือกในสิ่งที่ดีขึ้น เลือกช่วงเวลาในมิติที่สูงขึ้น อย่าซื้อในโฆษณาชวนเชื่อ ที่พวกเขาต้องการให้พวกคุณทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อมีการแพร่ระบาดของไวรัสครั้งต่อไป และจะต้องมีการแจกจ่ายวัคซีนครั้งต่อไปอีก นี่เป็นวาระสำคัญที่จะฉุดรั้งพวกคุณทั้งหมดไว้ที่นี่ในมิติที่3 สิ่งที่คุณได้เลือกก็เพื่อให้พวกคุณได้ดำเนินต่อไป ในที่ที่พวกคุณควรจะไปจริงๆ และเพิ่มการสั่นสะเทือนของพวกคุณเพื่อยึดโยงพวกคุณทั้งหมดเข้าสู่มิติที่5 ดังนั้นฉันจึงขอตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าการเริ่มต้นใหม่ เพราะอาจเป็นการเริ่มต้นใหม่ไม่เพียงแต่สำหรับพวกคุณเท่านั้น แต่ยังรวมถึงจิตสำนึกมวลรวมของมนุษยชาติ และเพื่อการเลื่อนระดับขึ้นสู่มิติที่สูงขึ้นของพระแม่ธรณีด้วย ฉัน LordAshtar ฉันรู้สึกขอบคุณที่ได้นำข้อความนี้ผ่านช่องทางสื่อสารนี้ พร้อมกับอาณาจักรชั้นสูงของเหล่าเทวะทั้งหมด เป็นข้อความที่มีศักยภาพ ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรคำนึงถึง พวกคุณมีพลังอำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ พวกคุณมีพลังอำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงโลกได้จริงๆ พวกคุณมีพลังอำนาจที่จะเปลี่ยนแปลง ไม่เพียงแต่คุณเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึง ช่วงเวลาในมิติที่สูงขึ้นสู่ความสุขจากนี้ไป ฉัน LordAshtar หวังว่าจะได้นำเสนอข้อความอื่นๆ อีกมากมาย ผ่านช่องทางสื่อสารนี้ ขอส่งความรักและแสงสว่าง และพรอันศักดิ์สิทธิ์มาให้พวกคุณทุกคน